จบภารกิจปราศัยใหญ่ภาคใต้เป็นครั้งแรกที่จังหวัดชุมพรของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติกับเป้าหมายได้สสยกจังหวัดสามเขตส่วนพื้นที่เป้าหมายต่อไปอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างซึ่งแกนนำพรรคหวังว่าจะชนะเลือกตั้งสามที่นั่งในจังหวัดนครสวรรค์และพิจิตรถึงแม้เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์มีภารกิจตรวจราชการที่จังหวัดนครสวรรค์และพิจิตรเพื่อติดตามดูโครงการสี่แควโมเดลและเยี่ยมชมโรงพยาบาลอำเภอสามแห่งแต่แน่นอนว่าเบื้องลึกของการตรวจราชการครั้งนี้หลายฝ่ายประเมินว่าย่อมหนีไม่พ้นเรื่องการเมืองและการเลือกตั้งเพราะเป้าหมายแรกของพรรครวมไทยสร้างชาติยังอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นพื้นที่ของสัญญานินสุพรรณ สสนครสวรรค์ ส่วนเป้าหมายที่สองอยู่ที่อำเภอบึงนารางและอำเภอบางมูลนากในพื้นที่ของสุรชาติศรีบุษกร สสพิจิตรเขตสามซึ่งทั้งสัญญาและสุรชาติเตรียมย้ายจากพรรคพลังประชารัฐมาที่พรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อลงสมัครสนามเลือกตั้งในสมัยหน้าถึงแม้จังหวัดพิจิตรเป็นสังเวียนเลือกตั้งขนาดเล็กมีสสสามคนแต่การเลือกตั้งในปีนี้ก็พบว่าที่ผู้สมัครสสแต่ละพรรคล้วนแต่เป็นคนดังระดับประเทศทำให้การลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรของพลเอกประยุทธ์ครั้งนี้ต้องเผชิญหน้ากับกระแสบ้านใหญ่ตระกูลภัทรประสิทธิ์ในสีเสื้อพรรคภูมิใจไทยที่ประกาศขอกวาดสสสามที่นั่งยกจังหวัด โดยพรรคภูมิใจไทยรับผิดชอบโดยประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์อดีตสสและอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงได้จัดทัพว่าที่ผู้สมัครสสสามเขตดังนี้เขตหนึ่งอำเภอเมืองพิจิตรส่งชื่อกำนันน็อตภัทรพงษ์ภัทรประสิทธิ์หลานเขยของเนวินชิดชอบเขตสองอำเภอตะพานหินส่งชื่อวินัยภัทรประสิทธิ์อดีตสสพิจิตรและเขตสามอำเภอบึงนารางและอำเภอบางมูลนากส่งชื่อสิริวัฒน์ขจรประสาทอดีตสสพิจิตรลูกชายพลตรีสนั่นขจรประสาทมาที่พรรคเพื่อไทยรับผิดชอบโดยสุนีเหลืองวิจิตรอดีตสสพิจิตรจัดทัพว่าที่ผู้สมัครสสสามเขตเช่นกันดังนี้เขตหนึ่งส่งชื่อปุญญวัฒน์เหลืองวิจิตรน้องชายสุนีเหลืองวิจิตรเขตสองส่งชื่อนริยาบุญเศรษฐ์ภรรยานาวินบุญเศรษฐ์อดีตสสพิจิตรและเขตสามโกเนียววิชัยด่านรุ่งโรจน์อดีตสวพิจิตรส่วนพรรคประชาธิปัตย์มีแม่ทัพใหญ่ไพฑูรย์แก้วทองอดีตสสพิจิตรและนราพัฒน์แก้วทองอดีตสสพิจิตรโดยวางตัวผู้สมัครสสหน้าใหม่ไปแล้วประกอบด้วยเขตหนึ่งส่งชื่อพลโทฉลวยแย้มโพชัยอดีตนายทหารค่ายจีรประวัติเขตสองส่งชื่อวราวุธแก้วทองน้องชายไพฑูรย์แก้วทอง และเขตสาม มานพเกตเมฆ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนในจังหวัดพิจิตรหลายแห่ง ขณะที่พรรคพลังประชารัฐก็มีแกนนำพรรครุ่นใหญ่ทั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และสมศักดิ์เทพสุทินเข้ามาช่วยกันดูแล โดยเบื้องต้นมีผู้สมัครสสสองคนประกอบด้วยเขตหนึ่งส่งชื่อพรชัยอินสุขสสพิจิตร และเขตสองส่งชื่อภูดิตอินสุวรรณ สสพิจิตร ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้คนดังอย่างหิมาลัยผิวพันธ์เป็นแม่ทัพใหญ่ ก็ตั้งเป้าไว้สองเขตเช่นกัน ประกอบด้วย เขตสองส่งชื่อมาดามนิด ปุณรีศรีบุษกร ภรรยาของสุชาติศรีบุษกร และเขตสามส่งชื่อสุรชาติศรีบุษกร สสพิจิตร โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวจากมาดามนิดเปิดตัวลงเขตสองไปแล้ว ซึ่งเป็นการชนกับวินัยภัทรประสิทธิ์จากพรรคภูมิใจไทย และวรวุฒิแก้วทองจากพรรคประชาธิปัตย์ หากย้อนไปที่การเลือกตั้งสสพิจิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองในยุคอุตมะสาวยานนท์เป็นหัวหน้าพรรค ก็เป็นพรรคพลังประชารัฐที่หักปากกาเซียน คว้าสสยกจังหวัดไปสามที่นั่ง แต่การเลือกตั้งจังหวัดพิจิตรในปีนี้สถานการณ์กำลังเปลี่ยนไป เมื่อหลายพรรคการเมืองใหญ่ ส่งผู้สมัครระดับเกรดเอชนสู้กันทุกเขต ซึ่งมีดีกรีนักการเมืองระดับบ้านใหญ่ พร้อมเผชิญหน้าตาต่อตาฟันต่อฟัน โดยมีสามเก้าอี้เมืองชาละวันเป็นเดิมพันสู่เป้าหมายต่อยอดสสทั่วประเทศ ไปสู่การตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งให้สำเร็จ